จากโปรโมชั่นสินค้าที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ ซุ้มนกแบบนี้นะคะอ่าทางร้านเราขออนุญาตเรียกว่าซุ้มนกสวยกันแล้วกันนะคะ ก็ในชุดนะคะ ซุ้มเราจะมีทั้งหมด สิบ กว่าขนาดนะคะ จะเริ่มต้นที่รอบวงที่ ยี่สิบ เซนนะคะ ไปจนถึงรอบวง ห้าสิบ เซนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชุดนะคะว่าโปรโมชั่นมีแบบไหนกันบ้าง ส่วนรายละเอียดราคานะคะ เดี๋ยวมีตารางแจกแจงให้อย่างละเอียดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เอามาดูรูปร่างของตัวซุ้มกันก่อนนะคะ ก็จะมีซุ้มลักษณะเป็นวัสดุทำจากโครงเหล็กนะคะ อันนี้จะเป็นโครงเหล็กท่อ ชุบซิงค์กันสนิม แล้วจากนั้นค่อยมาเคลือบพลาสติกนะคะ เป็นเกลียวๆสวยงามแบบนี้นะคะ ทุกสินค้าเราก็จะเป็นวัสดุแบบนี้นะคะ ก็วิธีการส่งไปให้จะมีคลิปสำหรับการประกอบนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปการประกอบได้ง่าย ๆนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราคาเนาะอ่าก็จะเป็นซุ้มนกแบบนี้นะคะ ไซส์ตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นทุกรายการเลย มีให้เลือกทั้งแบบอยากได้ไซส์เดียวกันหลาย ๆ ชิ้นนะคะ ก็มีราคาพิเศษ หรืออยากได้คละไซส์นะคะ ก็มีให้เลือกกันถึง สาม เซตนะคะ เริ่มต้นนะคะที่ไซส์ ที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็น กลุ่มนี้เลยนะคะ สามสิบ ไซส์ สามสิบ ตัวใหม่นี้มานะคะ สามสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ อันนี้อย่างตัวนี้นะคะ ปกติขายอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ สอง ชิ้น หนึ่งพัน พร้อมค่าส่ง คุ้มสุดๆเลยนะคะ ส่วนราคาเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นไซส์ สามสิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ หน้าตาใกล้เคียงกันนะคะ อยากได้ผอมสูงหรือจะอวบนิดนึง แต่ว่าเตี้ยกว่านะคะ ก็จะเป็น สามสิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ปกติชิ้นละ ห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเหมือนกันเลยนะคะ สอง ชิ้น หนึ่งพัน นะคะ ก็จะสามารถคละกับตัวแบบซุ้มปลายเปิดก็ได้ เห็นปลายเปิดอย่างนี้ไหมคะ ก็จะไม่ใช่ซุ้มนกนะคะ ซุ้มปลายเปิดเนี่ยก็จะมี ไซส์ขนาดเท่ากับซุ้มนกทุกประการนะคะอ่าก็สามารถเลือกได้คละได้เลย อยากได้สีขาว สีดำ จะเป็นซุ้มแบบนก หรือจะเป็นซุ้มปลายเปิดนะคะ ก็เลือกได้ ราคาพิเศษตั้งแต่ สอง ชิ้นขึ้นไปนะคะ สาม ชิ้น สี่ ชิ้นก็ยิ่งพิเศษใหญ่เลย ก็คือนี่คือการเลือกแบบไซส์เดียวกันหลาย ๆ ชิ้นนะคะ ส่วนท่านที่ยังเลือกไม่ได้ อยากจะทดลองนะคะ อยากจะเริ่มใช้ก่อนเลย อยากจะได้เซ็ตสามไซส์สามชิ้นในราคาพิเศษก็มีเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เซตมินิมอลเลย เซตมินิมอลหมายถึงเราจะได้ซุ้มมินิ ยี่สิบคูณร้อยหนึ่งชิ้น ยี่สิบห้าคูณร้อยห้าสิบ หนึ่งชิ้น แล้วก็ สามสิบคูณร้อยแปดสิบ อีก หนึ่งชิ้นนะคะ สาม ชิ้นปกติ พันสี่ พันห้า นะคะ ตอนนี้เหลือราคาแค่ พันหนึ่งร้อย อ่า ก็จะเป็นชุดเริ่มต้นนะคะ ส่วนชุดที่เซ็ตยอดนิยมที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเซ็ต พันห้าร้อยห้าสิบ หมายถึงเราจะได้ เอส หนึ่งสามศูนย์ นะคะ เอ้ย เอส สามสิบ คูณหนึ่งร้อยหกสิบ เอ้ย คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งชิ้น M สามสิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ อีก หนึ่ง ชิ้น จากนั้นก็จะเป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้ อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซตนี้ต้องเรียกเลยว่า Popular ค่ะ ยอดนิยม S M L จะได้ไปทดลองทั้ง สาม ขนาด สาม ความสูงนะคะ ก็ถือว่าขายดีอีกเซตหนึ่งนะคะ ส่วนเซตพี่พี่ใหญ่หน่อยเซต Professional นะคะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่เริ่มใช้มาแล้ว ต้นน้องก็สูงมากแล้วนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ S สามสิบ คูณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่ง ชิ้น M สามสิบห้าคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ L สี่สิบ คูณสองเมตรสิบนะคะ ให้อีก หนึ่ง ชิ้น ปกติราคา สองพัน กว่าบาทนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่ สาม เซตนะคะ สาม ชิ้นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะซุ้มนะคะ ซุ้มที่เป็นซุ้มนกหรือซุ้มที่เป็นปลายเปิดนะคะ อ่า อีกรายการหนึ่ง ส่วนการเห็นนกสีสีที่ถืออยู่นี้นะคะ อ่า มีสีสีสวยๆเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างมาก่อนสองสีเนาะ ตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ ทางร้านถือว่าเป็นรายแรกนะคะ ที่เป็นซุ้มแบบนกสวยงามแบบนี้นะคะ แต่กระนั้นนะคะ ลูกค้าที่มีซุ้มเราอยู่เยอะมากมายเนี่ย ก็อยากจะต้องการนกที่เป็นสีสีไว้ไปประดับนะคะ ก็จะเป็น signature ของร้านเช่นเดียวกันนะคะ ทางร้านนะคะได้บรรจงนะคะออกแบบนะคะ นกเรซินนะคะ ที่ขาซุ้มเข้ากันได้กับ ซุ้มของเราพอดีนะคะ ตัวนี้ ออกแบบมานะคะ สีสีสวยงามนะคะ ให้ลูกค้าแลกซื้อนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อซุ้มหนึ่งชิ้น จากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แลกซื้อได้เจ็ดสิบห้าบาท ถูกจริงๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีนกเยอะแยะและ อยากจะต้องการกรรมเทพน่ารักน่ารักนะคะ คิวปิดน้อยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ สีขาว แต้มสีทองแบบนี้นะคะ ไปประดับสวนอังกฤษของท่านนะคะ ก็สามารถแลกซื้อได้นะคะ น้องคิวปิดปกติหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ก็จะแลกซื้ออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ สวยงามแต่ก็จะใช้กับเฉพาะซุ้ม ถ้าขนาดเล็กก็จะเป็นหนึ่งแบบนะคะ ส่วนซุ้มขนาดใหญ่นี่ก็จะเป็นซุ้ม L ขนาด L นะคะ ก็จะเป็นคิวปิดแบบตัวโตนะคะ ตัวโตมากเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ แลกซื้อแค่เจ็ดสิบบาทเนาะอ่าเอาไปประดับสวนของท่านนะ เรามีความสูงถึงสี่ขนาดนะคะ ความสูงเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ สูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเป็นสองร้อยสามสิบเซนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็สูงสองเมตรแปดสิบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็สูงที่สุดสามเมตรสามสิบนะคะ ก็คือซุ้ม Extra แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะราคาที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ นี่เลย ทุกชิ้นนะคะ ก็จะแถมจุกซุ้มคิวปิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำทุกขนาดเลยนะคะ ก็จะแถมจุกซุ้มคิวปิดเพื่อมาประดับแทนนกตรงนี้นะคะ อ่า แถมให้ทุกชิ้นเลย จากนั้นแล้วถ้าซื้อสองชิ้นขึ้นไปนะคะ นี่สองชิ้นขึ้นไป ลดให้ทันทีนะคะ ยอดรวมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นความพิเศษนะคะ นี่หมุนๆให้ดูเลยซุ้ม เอ็กซ์ตร้า นะคะ ก็จะมีโครงสร้างไม่เหมือนกับซุ้มทั่วไปนะคะ ก็จะเป็น โครงสร้างที่เป็นหกขาแบบนี้นะคะ เหล็กจะหนาถึง สิบหก มิลนะคะ ได้เหล็กที่ใหญ่กว่านะคะ โครงสร้างหกขาก็จะทำให้แข็งแรง แล้วก็วงซุ้มถึง ห้าสิบ เซนนะคะ อันนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์นะคะ ต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็เป็นลักษณะพุ่มกว้างด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนี้นะคะ ก็จะมีตลอดเดือนมิถุนายนนะคะ อ่า อันนี้ราคาพิเศษ สองชิ้น ส่วน รายการที่เป็น แอล สี่สิบ นะคะ เมื่อสักครู่เราจัดเซตกับ ชุด สาม ชิ้นไปแล้วนะคะ ถ้ากรณีต้องการ แอล สี่สิบ นะคะ นี่เลย เป็นเหล็กหนานะคะ ตัวนี้เหล็กหนา สิบสี่ มิล แล้วก็จะเป็นวงกว้างนะคะ เป็นวงที่สวมจากด้านนอกนะคะ วงกว้าง สี่สิบ เซนนะคะ ก็จะใช้สำหรับกระถาง ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เองนะคะ ปกติสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ โปรโมชั่นดีๆเลยช่วงนี้นะคะ สองชิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ พร้อมค่าส่งค่ะ อันนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ส่วนตัวที่สูงกว่านี้ก็จะมีวงชิ้นแบบนี้นะคะ วงแบบนี้ สี่ วงนะคะ ก็จะสูงกว่านี้อีกฟุตหนึ่งนะคะ ก็สูง สองเมตรสิบ นะคะ ปกติถ้าตัวที่สูง สองเมตรสิบ เราจะขายอยู่ที่ราคา เก้าร้อยยี่สิบ นะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ สองชิ้น ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ โดดเด่นนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ก็จะเป็นซุ้มเห็ดนะคะ อ่า เรียกว่าง่ายๆว่าซุ้มเห็ดนะคะ ก็จะเป็นซุ้มที่เป็นเหล็กพ่นสีนะคะ งานนี้จะไม่ได้เหมือนงานที่ผ่านๆมาที่เราจะ present ว่าเป็นเหล็กเคลือบพลาสติกใช่ไหมคะ แต่งานนี้จะเป็นเหล็กพ่นสีดำนะคะ จะมีไซส์เดียวสีเดียวนะคะ ความสูงรวมสมอบกแล้วนะคะ เดี๋ยวการประกอบซุ้มเห็ดนะคะ ก็ดูคลิปการประกอบซุ้มเห็ดได้นะคะ วิธีประกอบแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในคลิปการประกอบแล้วนะคะ ตัวนี้ ซุ้มที่รวมความสูงของสมอบกแล้วนะคะ จะสูง สองร้อยห้า เซนนะคะ สองเมตรนะคะ ส่วนวงซุ้มด้านบนนะคะ กว้างทั้งหมด ห้าสิบห้า เซนนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับ การปักลงดินนะคะ หรือจะลงกระถางก็ได้นะคะ แล้วก็พันต้นไม้เลื้อยไปตามโครงของซุ้มเห็ดนะคะ ปกติ หนึ่งชิ้นนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ พิเศษ สองชิ้นนะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาท รวมค่าส่งค่ะ ตัว สิบสอง นิ้วก็จะใช้กับซุ้มไซส์ S นะคะ ส่วนตัวกระถาง สิบสี่ นิ้วก็จะใช้กับซุ้มไซส์ M นะคะ ก็คือใช้ได้กับทุกความสูงเลยนะคะอ่ามาดูโปรโมชั่นกันบ้างนะคะ ซุ้มกับกระถางนะคะ ชุดนี้เลยกับ เอส หนึ่งสองศูนย์ นะคะ อ่ากระถางสีขาวนะคะ แล้วก็ซุ้มสีขาวกับสีดำนะคะ ก็โดยปกติแล้วจะขายอยู่ชุดละหกร้อยเก้าสิบนะคะอ่าวันนี้มาเลยค่ะ กระถางชุดนะคะ กระถางหนึ่งใบสิบสองนิ้วนะคะ ส่วนซุ้มนะคะเป็น เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จากหกร้อยเก้าสิบนะคะ ขายไปเลยค่ะหกร้อยบาท พร้อมค่าส่ง เฉพาะช่วงมิถุนายนนี้นะคะ ปกติไม่ได้เลยนะคะ ราคานี้พร้อมค่าส่งได้ทั้งกระถางทั้งซุ้มปกติจะไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็เลือกได้นะคะ จะเป็นซุ้ม สีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะอ่านี่ตัวอย่างเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ยังแลกซื้อตัวนกเรซินได้เหมือนกันนะคะ อ่าส่วนตัวกระถางชุด อันนี้จะมีน้อยหน่อยนะคะ กระถางสิบสี่นิ้วตอนนี้มีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ โดยปกติแล้วนะคะอ่ากระถางสิบสี่นิ้วคู่กับซุ้มหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ มาใหม่ ซุ้ม เอ็ม สามสิบห้า นะคะคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ตัวอย่างอันนี้จะเป็นปลายเปิดนะคะ อ่าปกติแล้วขายอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ วันนี้พิเศษค่ะ เจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยแล้วก็ขนาดของซุ้มโค้งที่แตกต่างกันของสองสเปคไปแล้วนะคะ ก็ติดตามดู YouTube สำหรับการประกอบซุ้มโค้งได้นะคะ วันนี้จะมาชี้เป้าโปรเด็ดสำหรับซุ้มโค้งนี้นะคะอ่าซุ้มโค้งที่จัดโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ มีสต็อกเพียงพอนะคะ ก็จะเป็นซุ้มโค้งรุ่น อาร์ หนึ่งร้อย นะคะ นี่คือตัวอย่างของซุ้มโค้ง อาร์ หนึ่งร้อย สองเมตรนะคะ ความกว้าง สอง เมตรนะคะ ก็โดยปกติแล้วราคา หนึ่ง ชิ้นนะคะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ อันนี้เลยมาโปรโมชั่นให้นะคะ สอง ชิ้นนะคะ พร้อมค่าส่งเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มเติมแล้วนะคะ สอง เมตรนะคะ สอง ชิ้นนะคะ สี่พันสองร้อย บาท เออ ลดเยอะนะคะ ถือว่าลดเยอะ แล้วก็ยังแถมแขนต่อนะคะ ที่ลูกค้าจะนำไป ต่อออกมาให้กลายเป็นสองชุดได้นะ โปรโมชั่นถัดไปจะเป็นโปรโมชั่นของระแนงไม้เลื้อยกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปการประกอบระแนงไม้เลื้อยนะคะ มีแล้วนะคะ ท่านสามารถติดตามคลิปการประกอบระแนงไม้เลื้อยง่ายๆด้วยตัวเองได้นะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นอย่างเดียว ตัวนี้นะคะ ระแนงไม้เลื้อยสามารถใช้งานได้สองลักษณะเลยนะคะ เป็นลักษณะม้วนกลม หรือเป็นลักษณะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะอ่าทั้งสองรูปแบบนะคะ สามารถมี U-clip นะคะ ต่อกันได้หลายชุด หรือว่าจะต่อกันเป็นแผ่นยาวๆ กว้างๆก็ได้นะคะ ก็โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ชุดเล็กแบบนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็สองชิ้นนะคะ เจ็ดร้อย ส่วนชุดใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบ ปกติ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ สองชุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ อันนี้สำหรับระแนงไม้เลื้อยฝากไว้ด้วยนะคะ ราคาดีค่ะ เป็นไม้ค้ำทีโรสนะคะ มีด้วยกันสองขนาดนะคะ ขนาดสั้นนะคะ หกสิบ เซน แล้วก็ขนาดที่ยาวกว่านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเนาะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ปกติแล้วหนึ่งชุดนะคะ ชุดสั้นนี้นะคะ ปกติจะมีเข็มขัดให้นะคะ หนึ่งชุดนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เข็มขัดมีสองชุดนะคะ ก็จะหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้นะคะ ไม้ค้ำทีโรสนะคะ ซื้อสามแถมหนึ่งนะคะ ทุกไซส์เลยค่ะ